หุ่นพยนต์สายอยุธยาเนี่ยเราเรียกว่าสายเทพ ไม่ใช่ผี สูงกว่าเทพแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า เก่งแค่ไหนครูบาอาจารย์ดังแค่ไหนแต่ถ้าเราประพฤติไม่ดี
ครับ
ก็ท่านก็ไม่ช่วย แต่การบูชาหุ่นพยนต์ก็จะมีข้อห้ามตามความเชื่อโบราณครับพี่
อืม
ห้ามกล่าวคำไม่สุภาพอยู่คำหนึ่ง
อ่า
คำว่า
สวัสดีครับ วันนี้รายการ The Mu Master ของพวกเรานะครับ ทีมงานก็เดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลัง สืบสาวราวเรื่องของหุ่นพยนต์จากผู้ที่รู้จริงนะครับนะฮะที่วัดธรรมนิยม อาจารย์บุญเชิดครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ หุ่นพยนต์เนี่ยมีที่มาอย่างไง เกิดมาในยุคไหนหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ หุ่นพยนต์เนี่ยครับ ตามความเชื่อโบราณเนี่ยครับ ก็มีมาครั้งสมัยพุทธกาล มี มีการเล่ากล่าวขานกันมา แต่ที่เป็นรูปธรรมคือสมัยรัชกาลที่สองท่านพระราชนิพนธ์ไว้
อืม อืม
นะครับ แล้วก็อยู่ในตำนานเรื่องขุนช้างขุนแผน ก็มีกล่าวถึงหุ่นพยนต์ครับ
อืม ครับ
ซึ่งหุ่นพยนต์เนี่ยจะเป็นความเชื่อพื้นเพภาคกลางครับ
อืม
ก็จะกล่าวถึงเรื่องวัตถุมงคลหรือของอาถรรพ์ในการเฝ้าทรัพย์สมบัติ เฝ้าท้องพระคลัง เฝ้าไร่นาสวน และที่สำคัญคือหุ่นพยนต์เนี่ยฮะ
อืม
มีบทบาทในความเชื่อเกี่ยวกับป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าตัว
อืม
สิ่งไม่ดีมากระทำในสิ่งที่คนบูชาห้อยสักการะบูชาหรือคนในบ้านเฝ้าทรัพย์สมบัติ
อืม อืม
แต่ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมาคือนักธุรกิจในจังหวัดอยุธยาเนี่ยฮะจะเชื่อว่าสามารถช่วยการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองได้ครับ
อืมแล้วหุ่นพยนต์เนี่ยเป็นที่นิยมของบุคคลในภาคไหนๆบ้าง
ก็แต่ก่อนเนี่ยยังอยู่ใน อ่าพื้นถิ่น
อืม
อยุธยา แต่เดี๋ยวนี้ก็กระจายครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีหุ่นยนต์สายใต้ หุ่นยนต์สายอีสานที่จะเป็นเรื่องเอาของอาถรรพ์มาทำแต่หุ่นพยนต์สายอยุธยาเนี่ยเราเรียกว่าสายเทพ
อ๋อ ครับ
หรือสายพุทธคุณครับ
อ๋อ ครับ
อ่าเวลาขออนุญาตเล่าในส่วนของวัดธรรมนิยมแล้วกันของหลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงคราม
อืม ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เวลาท่านเสกเนี่ยครับ ท่านก็จะเรียกรูปเรียกนามเรียกอาการสามที่สองให้มีชีวิตที่มีตัวตน
อืม
เรียกจากธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็มาใส่ชีวิตมาใส่หัวใจโดยใช้หัวใจพระพุทธเจ้า
อืม ครับ
อีกาวิติ เอาอำนาจคุณพระเข้ามาปกปักรักษา ถ้าเราเลี้ยงเขาดีเขาก็ให้คุณ
อืม
กรณีถ้าเราไม่บูชาเขาแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
เขาก็ระเหิดระหายไปตามอากาศธาตุทั้งสี่ครับ
โอ
แต่ถ้าเราเราถ้าอ้ยากจะกลับมาบูชา
อืม
เราก็อัญเชิญเขามาครับแต่การบูชาหุ่นยนต์ก็จะมีข้อห้ามตามความเชื่อโบราณครับพี่
ครับ อืม
ห้ามกล่าวคำไม่สุภาพอยู่คำหนึ่ง
อ่า
คำว่าชิปไม่อยู่ เพื่อไม่ให้ผู้ห้อยบูชาเนี่ยพูดหรือนึกทำในสิ่งไม่ดี เพราะคำนั้นมันจะเป็นคำที่มันหายไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
อืม
แต่โดยนัยยะสำคัญของทางพุทธศาสนาก็คือ อยากให้กระทำในสิ่งดีๆ พูดจาในสิ่งดีๆ คิดดีทำดีพูดดี
อืม
ท่านบอกให้มีหุ่น เก่งแค่ไหนครูบาอาจารย์ดังแค่ไหนแต่ถ้าเราประพฤติไม่ดี
ครับ อืม
ก็ท่านก็ไม่ช่วย
แล้วมีมีอย่างอื่นไหมครับที่เป็นข้อห้ามอีก
ข้อห้ามก็จะไม่มีแล้วครับ
อืม
แต่วิธีธรรมเนียมของหลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงครามหรือสายอยุธยาเนี่ยครับ ก็จะเน้นอ่าเรียกตั้งชื่อครับ
อืม
ตั้งชื่อพ่อหุ่นจะตั้งชื่ออะไรก็ได้บางคนก็เรียกพ่อหุ่นร่ำรวยพ่อหุ่นมั่งคั่งพ่อหุ่นมั่งมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ตั้งชื่อสร้อยต่อก็ได้ครับ
อืม ครับ
วิธีบูชาก็ถวายน้ำเหมือนพระเหมือนเทพต่างๆทั่วไปหรือ
อืม อืม
จะอธิษฐานจิตแล้วก็จะตักบาตรทำบุญถวายท่านแล้วจะเห็นผลครับก็มีเรื่องเล่าเยอะครับเมินคนที่เช่าบูชาไปส่วนใหญ่จะเจอประสบการณ์แต่ย้ำอีกทีว่าหุ่นพยนต์ของหลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงครามไม่ใช่ผีสูงกว่าเทพแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเพราะใช้อำนาจคุณพระของพระพุทธเจ้าเข้ามาไม่ไม่เป็นโทษมีแต่เป็นคุณนะครับยิ่งเราทำบุญประพฤติดี
อ๋อ อืม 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 ครับ อืม
ยิ่งทวีคูณขึ้นครับ
โอ้ครับครับนี่เห็นผลเลยเพราะว่า
เห็นผลเลยครับ
อาจารย์บุญชัยนี่ก็บูชาอยู่
ครับผมก็บูชาอยู่บูชาอยู่ครับที่บ้านก็บูชาอยู่ติดรถครับองค์บูชาก็ติดรถ
อืม อืมอืม อืม
ไปไหนไปเดินทางก็สะดวกปลอดภัย
อืม
ไปนอนค้างที่ไหนก็ติดตัวไป
ของวัดพิชัยเลย
ก็มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยก่อนวัดพิชัยก็คือ ที่ดังๆจริงๆองค์เล็กๆองค์ละเป็นแสนก็ของอาจารย์ลอยโพเงินครับ
โอ้โห มีองค์เป็นแสนเลยเหรอครับ
ครับองค์เป็นแสนแม้แต่หลวงพ่ออุดมทุกวันนี้องค์ละหลายๆหมื่นครับ
เหรอฮะโอ้โห
ครับ รุ่นแรกครึ่งวันหมดวัดก็ทุกวันนี้ก็หลายหลายหมื่นในการเช่าอาหารบูชาครับ
โอ้โหตอนนี้ก็คงหายากเลยมั้ยอาจารย์
หายากครับเพราะสร้างหลวงพ่ออุดมท่านสร้างน้อย
ครับ
และท่านใช้วิธีอธิษฐานจิต
อ
เวลืาพุทธาภิเษก
ม
เทวาภิเษกต่างๆท่านจะบริกรรมคาถาค่อนข้างนาน
อืม
แม้แต่อาจารย์ที่สานหุ่นนะครับเวลาสานก็ต้องบริกรรมคาถากำกับทุกเส้นครับ
อืม
นะครับต้องเรียกรูปเรียกนามเรียกอาการสามสิบสองกำกับด้วยตอนมาถวายพ่ออุดมในพิธีอธิษฐานจิต
ครับ ครับ
ท่านจะกำกับ เคยมีเสทหารเคยมานั่งในพิธีครับตอนพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตนะฮะตอนนะครับก็
อืมอืม
เสทหารท่านบอกว่าท่านท่านเขาท่านสัมผัสได้ว่ากุฏิโยกไปโยกมาครับ
โอ้ อืม
โยกไปโยกมาอย่างนี้เลยครับพอออกจากกุฏิมาเหลือเท่าไหร่ขอเช่าทั้งหมด
ครับ โอ้
เพราะเขาเขาเห็นประสบการณ์เห็นเห็น
อ่าอ่าเห็นประสบการณ์กับตาเลย
เห็นกับตัวครับ ใช่
เดี๋ยวนั้นเลยตอนปลุกเสกเลย
ครับ หรือแม้แต่ตัวผมเองผมก็เจอครับ
อ๋อประสบการณ์มีเลย
ประสบการณ์โอ้เจอบ่อยครับแม้แต่พี่ที่เฝ้าตู้เนี่ย
อืม
เป็นโควิดไปนอนโรงพยาบาล
ครับ
นะครับไปนอนโรงพยาบาลห้อง ไอ ซี ยู ไม่มีลิ้นลิ้นจุกปากตาเหลือกชักเลยครับ
อืมอืม อืม
ในในนั้นนะฮะ นิมิตถึงพ่อหุ่นพ่อหุ่นบอกมึงไม่ตายเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
โอ้
จังหวะพยาบาลเข็นศพคนที่อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ออกมาพอดี
ครับ
หมอพูดคำเดียวว่าคุณรอดแล้วนะ
โอ้
เข็นเข้าทันครับ จริงๆเรื่องจริงครับ แม้แต่ตัวผมเองอย่างที่บอกครับ หลวงพ่ออุดมเนี่ยท่านไม่ได้เรียนโดยตรงมา ท่านเรียนจากสายวัตถุทรงธรรม
อืม
แต่ท่านบอกท่านรู้ว่าเสกยังไง เพราะโบราณประเพณีถ่ายทอดกันมา
อืม
ตอนผมได้รับวันพ่อแห่งชาติวันที่ห้าจำได้ห้าธันวา
ครับครับ
ไปรับตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับ
รับช่วงโพเพเลยครับ
อืม
เราก็นึกในใจว่า เออหลวงพ่อไม่เคยเรียนจะเสกเข้าหรอ
อืม
ท่านก็ให้มา พอไปบ้านผมก็นั่ง ถ้าหลวง ถ้าพ่อหุ่นพยนต์มีจริง ขอให้มานิมิตให้เห็น หรือทำให้รู้ว่ามีตัวตน
อืมอืม
หลับแรกมาเข้าฝันเลยครับ มายืนอยู่หน้าประตูบ้านตัวดำใหญ่บังประตูหมดเลย
โอ้โห อืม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 
ดำเมี่ยมเลยครับแต่ที่รู้เป็นพ่อหุ่นเพราะมือเป็นสารเป็นตอกเป็นกิ่งๆครับ
อ๋อ อืมอืม
เช้ามามาเรียนท่าน ท่าน ท่านก็บอกว่ามี มีตัวตนจริง แต่เน้นย้ำคนที่บูชาต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย ถึงจะมูสำเร็จมูเห็นผลครับ
อืม แล้วผมผมเข้าไปถึงวิธีการทำอีกนิดนึงครับอาจารย์ แต่ละองค์อ่ะพระ พระทำหรือเป็นฆราวาสทำครับ
ก็ของวัดธรรมนิยมเนี่ยเนื่องจากหลวงพ่ออุดมท่านชราภาพมากแล้วปัจจุบันนี้ท่าน
อืม ถ่ายทอด
ท่าน ท่านไม่อยู่แล้วครับเพิ่งมรณะไปเมื่อปีที่แล้วครบหนึ่งปี
ครับ อืมครับ
ท่านก็ให้ลูกศิษย์นะครับ ที่เป็นอาจารย์ที่มีความรู้ครับ
ครับ
ที่มีวิชาอาคมในการสาน เวลาสานก็จะเรียกรูปเรียกนาม กำกับคาถาลงไปทุกครั้ง ทุกองค์ฮะ
อืม
องค์ละ ทุกองค์นะครับ ไม่ใช่ว่าทีเดียวทำต้องบวงสรวงต้องกำกับคาถาบูชาทุกองค์ครับ
อืมอืมอืม โอ้
แล้วก็มาให้หลวงพ่ออุดมอธิษฐานจิตในพิธีอีกทีครับ
แล้วส่วนใหญ่คนที่สารเนี่ยจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสครับ
ก็จะเป็นฆราวาสครับ จะเป็นฆราวาส
อืม
แต่ในความเป็นจริงก็มีทั้งพระและฆราวาส
อืม
แต่ของหลวงพ่ออุดมจะเป็นฆราวาสครับแต่ส่วนใหญ่ฆราวาสที่มีวิชาจะสานให้
อืม ครับ
ครับ
พอพอพอจะเอ่ยชื่อได้ไหมครับ
ก็ของ
เอ่ยชื่อเอ่ยนามได้ไหม
วัดธรรมนิยมของหลวงพ่ออุดมเนี่ยจะมีอาการอาจารย์แก่น
อืม
ทุ่งบางปะอินนะฮะ แต่ท่านปิดตัวครับ ท่าน ท่านไม่ไม่เปิด
ครับ ครับ
ท่านไม่เปิด แล้วก็จะมีลูกศิษย์อาจารย์ลอย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปี่ นะครับ
อืม
อ่า ลุงแหลม
อืม
นะครับ อาจารย์ตีท่าเรือแดงนี่ก็จะเป็นฆราวาสสายหุ่นพยนต์ที่อยุธยาให้การยอมรับ
ครับ อืม
หรือถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับความยอมรับนะครับ
ครับ
ยอมรับ ก็จะมีหลวงพ่ออุดมนะครับ ถือเป็นครูบาอาจารย์อันดับต้นๆของอยุธยาสายหุ่น
อืม
พูดง่ายๆถ้ายุค สองพัน
ครับ
ก็ต้องเป็นว่าหุ่นของพ่ออุดม
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จะมีพระครูปืนวัดราชโด
ครับ
ผักไห่ หลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกต
ครับ
บางปะหัน อย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เกจิแต่ละองค์นี่ผมขออนุญาตพูดเลยว่ากราบได้สนิทใจ
อืม
และเก่งจริง เจตนาดีจริง ทำจริง นะครับ เพื่อสืบสานหุ่นพยนต์ให้คงอยู่กับอยุธยาและประเทศไทยเรา
อืม
เพราะหุ่นพยนต์ดั้งเดิมเนี่ยก็มาจากการจักสานของชาวบ้านชาวนาเนี่ยครับ
อืมอืม
เอา หญ้าคา
ครับ
เอาข้าวมากำเป็นก้อนแล้วก็ ถักสานเฝ้าสวนเฝ้าเฝ้านาเฝ้าบ้าน
อืม อืมอืม
หลังๆก็เริ่มมีวิวัฒนาการเอาตอกเอาสานมามาสานเป็นตัวหุ่นเหมือนหุ่นไล่ไล่ไล่กาแต่ลดขนาดให้ตัวเล็กลงครับ
อ๋อ ครับครับ
นะครับเพื่อมาห้อยห้อยบูชาห้อยคอติดตัวครับ
ครับ อืม
ก็เกิดวิวัฒนาการแล้วก็หลวงพ่ออุดมก็เป็นเอกอุองค์แรกที่เอา ลวดทองคำแท้ๆครับ
อืม
ลวดเงินมาสานเป็นองค์
ครับ
ดังนั้นของหลวงพ่ออุดมก็จะมีหุ่นพยนต์เนื้อทองคำ
โอ้
แท้เนื้อเงินซึ่งมูลค่ามหาศาลมากแล้วหลวงพ่อท่านทำน้อยครับทำไม่เยอะ
โอ้ อืม
จุดเด่นของหลวงพ่ออุดมท่านก็จะอุด ผงพิเศษไปตรงใต้ฐานมีเทียนชัยท่านมีผงพุทธคุณท่านมีผงหลวงพ่อปาน
ครับ
แล้วเกศาท่าน
อืม อืม
ผงหลวงพ่อปานท่านได้มาตั้งแต่ครั้ง ปู่ท่านนะครับ
ครับ
กงจาบ
อืมอืม
นะครับเป็นคนรักษาอาการเจ็บป่วยของหลวงพ่อปาน ลูกศิษย์พ่อปานเลยถวายผงพุทธคุณมาตกทอดถึงหลวงพ่ออุดมครับ
อืม ครับ
ท่านก็มาผสมอุดเป็นชนวนมวลสารของหุ่นพยนต์เป็นเอกลักษณ์ครับ
อืม แล้วทุกวันนี้ถ้าสายมูเนี่ยอยากจะได้เนี่ย ต้องมาที่ไหนวัดพิชัยหรือว่าวัดธรรมนิยมครับ
ก็เนื่องด้วยวัดธรรมนิยมเนี่ยครับอยู่ภายใต้ความเมตตากำกับดูแลของพ่ออุดม
อืม ครับ
ท่านอุปถัมภ์วัดธรรมนิยมด้วยจริงๆท่านอยู่วัดพิชัยสงครามแต่ท่าน เมตตาวัดธรรมนิยมเป็นวัดที่สองนะครับ
อืม ครับ
คุณพยนต์ท่านเลยกำกับสั่งไว้ว่า คุณพยนต์เนี่ยท่านจะทำให้วัดยมไว้ในการบูรณะ
ครับ
ช่วยเหลือวัดยมมีเฉพาะวัดยมเท่านั้นวัดพิชัยจะไม่มี
อื
นะครับก็จะเป็นที่รู้กันในสายวิทยาและสายคนที่ชอบเครื่องรางของขลังว่าคุณพยนต์ต้องมาทำบุญบูชาวัดธรรมนิยมเท่านั้น
ม อ่า
นะครับแต่เครื่องรางอื่นๆก็ทำบุญที่วัดพิชัยสงครามครับ
ครับ อืมอืมอืมอยากให้อาจารย์บุญเชิดครับ ฝากนิดนึงสำหรับวัดธรรมนิยมมีอะไรที่น่าสนใจ
ครับ
ถ้าเข้ามาเนี่ยต้องการเช่าหุ่นพยนต์แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจในวัดนี้อีกครับ
ครับอ่านะครับวัดธรรมนิยมเนี่ยครับจริงๆเป็นวัดประวัติศาสตร์ดั้งเดิมครั้งก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ
โอ
องค์ประธานจริงๆคือหลวงพ่อดำ
้ อืม
หน้าอุโบสถวัดธรรมนิยมนะครับใต้ฐานหลวงพ่อดำเนี่ยครับจะมีพระบรม อัฐิของพระนเรศวรมหาราช
อืม โอ
แล้วก็ยังมีรูปปั้นนะครับที่เป็นไม้แกะจาก
้ ครับ
เสาหลักเมืองกรุงเทพครับ
อืม
แกะเป็นรูป พระนเรศวรมหาราชปางบรรทม
โอ้ก็ยัง
ครับจะอยู่อยู่ใต้ฐานดูได้ครับโดยหลวงพ่อดำเนี่ยเป็นพระรูปศักดิ์สิทธิ์หินทรายแดง
มาดูได้ที่นี่ โอ้ ครับ
นะครับก็เป็นพระรูปเก่าสมัยก่อนกรุงศรีก็คือตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงอยุธยา
ครับ
นอกจากนั้นแล้วในพระในอุโบสถนะครับ
ครับ
ก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังรูปกษัตริย์พระนครศรีอยุธยาเนี่ยครับสามที่สามพระองค์
อื
นะครับเป็นรูปวาดจิตรกรรมครับเป็นรูปวาดเกี่ยวกับกษัตริย์อยุธยา
ม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มี คิว อาร์ code นะครับเราสามารถยิง คิว อาร์ code และข้อมูลใน YouTube ได้เลย แล้วก็จะมีนะครับ พระมหาพรหมเศรษฐีองค์ใหญ่เป็นพระมหาพรหมเศรษฐีที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือปางยืนปางประทานพร
ครับครับ โอ้พระมหาพรหม
เนี่ยครับคนจีนคนต่างชาติก็นิยมมาไหว้
อ๋อ โอ้องค์ใหญ่มาก ครับผม
องค์ใหญ่ครับ
ครับครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเชื่อเรื่องโชคลาภแล้วก็เรื่องความธุรกิจร่ำรวย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่ตอนนี้เป็นที่นิยมชมชอบเป็นที่ศรัทธาของกลุ่มลูกศิษย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็คือพ่อหุ่นพยนต์
อืม โอ้ครับ
นะครับเพราะคนจะมาไหว้ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับเยอะแล้วก็คนต่างชาติตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามา
แล้วในโบสถ์เนี่ยเปิดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนหรือว่ามีเวลาไหมครับ
อ๋อเปิดโบสถ์เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันเลยโดยมีเจ้าวาดท่านจะนั่งรับผู้ศรัทธามากราบสักการะบูชา
เปิดทุกวัน ครับ
ทุกวันครับ
อื
นะครับ
มครับ
ก็ขออนุญาตฝากท่านผู้ชมสายมูนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจเครื่องรางของขลังพ่อหุ่นพยนต์เป็นการบูชาอีกประเภทหนึ่งที่ไม่มีโทษมีแต่คุณ
ครับ
ไม่มีลบมีแต่บวกยิ่งขอยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีและที่สำคัญผู้บูชาจะต้องศรัทธาในเรื่องนั้นจริงๆ
อืม
แล้วก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา
ครับ
ตามที่ครูบาอาจารย์หลวงพ่ออุดมท่านสอนไว้ผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับมั่นใจเลยว่าคนที่บูชาแล้วเพราะส่วนใหญ่บูชาไปครั้งแรก
อืม อืม
จะกลับมาบูชาอีกแล้วก็จะชวนคนที่รู้จักเข้ามาบูชา
อืม ครับ
นะครับครับ
เอาละครับวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะครับเกี่ยวกับพ่อหุ่นพยนต์
ครับ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของวัดธรรมนิยม
ครับ
ครับและวันนี้นะครับพี่น้องสายมูนะครับนะฮะติดตามกันสำหรับรายการ The Mu Master แล้วก็เพจ The Mu Master ของเรานะครับนะเราจะนำสิ่งดีๆนำสิ่งที่เป็นสายมูนะครับไม่ว่าจะเป็นสายขาวสถานที่ต่างๆนะครับทั่วประเทศมาทยอยให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับวันนี้ The Mu Master ของเราสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ